รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะพอขึ้นปีใหม่ทุกคนก็จะมักนึกถึงว่าฉันอยากจะได้อะไรสำหรับปีนี้ที่ดีที่สุดของตัวเอง วันนี้ค่ะเราเริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงของ Lucky Meal สุขภาพกับราศีเคล็ดลับวิธีจาก Horror World เลยค่ะนะคะ การที่จะไปไหว้พระขอพร ช่วงต้นปีใหม่นี้ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อย วันนี้ต้องขอฝากเลยค่ะ เมนูนี้ไปทานแล้ว ติดอกติดใจ นั่นคือแกงผักหวานสุดยอดอร่อยจริงๆเลยค่ะ และ Happy Health นะคะ วันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International จะมาบอกว่าจะทำอย่างไร วิธีการขจัดฝ้าสำหรับนะคะช่วงของ Happy Trip Happy Time เราจะไปหาซื้อของนะคะ เพื่อที่จะได้ไปให้กับผู้ที่เรารักนั้น เขาจะได้รับแล้วถูกอกถูกใจด้วยราคาที่เป็นกันเองย่อมเยา และช่วงสุดท้ายค่ะ เกิดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นปภ.เป็นห่วงค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่วัน ก็จะถึงวันเด็กแล้ว เขาก็กลัวว่านะคะอุบัติภัยที่จะเกิดกับเด็กนั้นน่ะมีอะไรบ้างเพื่อที่จะได้ ป้องกันไว้ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเรากลับมาพบกันค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดย
iMobile วันนี้ค่ะ เรามีศาสตร์ของ Horror World ที่จะขอแนะนำให้กับแฟนๆ รายการทั่วประเทศ เพราะว่าทาง Horror World นั้นแนะนำว่าควรจะไป ไหว้9วัดเพื่อเสริมสิริมงคล วัดแรกเลย ท่านอยากมีเพื่อนดีๆ ใช่ไหมคะ ท่านอยากให้ใครไปมาหาสู่เราคนนั้นคิดดีนะคะ มีจิตใจดีกับเราเสมอ แน่นอนเราต้องไปวัดกัลยาณมิตร วัดนี้สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ วัดที่สอง วัดชนะสงคราม ชื่อก็บอกแล้วว่าฉันต้องมีชัยชนะ แต่การที่เราจะเอาชัยชนะใครก็ตาม อย่าไปข้ามหัวข้ามหางเขาเหยียบคนขึ้นนั้น รับประกันเลยว่าท่านไม่มีความสุขหรอกค่ะ ที่จะชนะแบบนั้น วัดที่สามค่ะ นั่นคือวัดบวรนิเวศ สร้างสมัยรัชกาลที่3นะคะ เมื่อเราได้มากราบไหว้แล้ว เราจะได้รับแต่สิ่งที่ดีที่งามประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ วัดต่อไปค่ะเป็นวัดที่4วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือที่เรารู้จักกันว่าวัดโพเป็นพระอารามหลวงนะคะ ชั้นเอกเลยทีเดียว วัดประจำรัชกาลที่1นะคะ เมื่อเราไปไหว้วัดนี้ เราก็จะมีความรู้สึกว่า มีใครปกป้องคุ้มครองเราด้วยความร่มเย็นเป็นสุขวัดที่5ค่ะ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม นั่นคือวัดพระแก้ว ชื่อก็บอกแล้วไหว้แล้วก็จะได้มีความรู้สึกว่า ได้แก้วแหวนเงินทองมาครบครันทีเดียวค่ะ วัดที่6ค่ะ วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ วัดนี้ เมื่อได้ยินเสียงระฆังก็แปลว่า ฉันต้องการทำอะไรแล้ว ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปในทางที่ดีที่งดงามไปที่ชื่นชอบค่ะ และวัดที่7ค่ะ วัดสุทัศน์เทพวราราม วัดนี้เมื่อไปกราบไหว้แล้ว ก็จะมีความรู้สึกว่าวัดนี้ทำให้เรานั้นมีวิสัยทัศน์กว้างไกล และวัดที่8ค่ะ วัดอรุณราชวราราม หรือที่เรารู้จักกันว่าวัดแจ้งนะคะ วัดแจ้งนั้นมีความเชื่อว่า เมื่อเรากราบไหว้แล้วนะคะ ชีวิตของเรานั้นจะรุ่งโรจน์จะเริญรุ่งเรืองค่ะ วัดสุดท้ายค่ะ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือที่เรารู้จักกันว่าวัดภูเขาทอง คุณผู้ชมคะ ยอดพระเจดีย์มีนะฮะพระบรมสารีริกธาตุเมื่อไปกราบไหว้แล้ว เราก็จะมีความรู้สึกว่าได้เสริมสร้างสิ่งที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต นี่คือสิ่งที่นะคะทาง Horror World นั้นจะขอแนะนำให้แฟนๆรายการไปกราบไหว้ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะคะ
Happy Life กับคุณรี
แม่แม่บิทาเก้นไลท์ขวดเนี้ยมีน้ำตาลแค่ 2%เองนะ ใช่เลย มีส่วนช่วยในการขับถ่ายด้วย
แล้วอย่างเนี้ยใช่เลยหรือเปล่าล่ะ
ใช่เลย
บีทาเก้นไลท์ความอร่อยที่มาพร้อมกับสูตรน้ำตาลน้อยกว่าแค่ 2% อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
ครั้งแรกที่ชาเขียวจากใบชาออร์แกนิกปลอดสารเคมีและเก๊กฮวยมาเจอกัน หอมจนรู้สึกได้ไม้ใหม่ อิชิตันกรีนทีคิคุชะ ชาเขียวผสมเก๊กฮวย หอม สดชื่น
ย่างย่างทอดทอด
ทอดย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
อาหารไทยเลือกกะทิไม่ดีก็ตกม้าตายนะสิ ใช้กะทิอะไรคะเนี่ย อร่อยดีอร่อยดี สอนไม่จำน้ำตกม้าตาย กะทิอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
ผู้ใหญ่หลายคนบอกผมว่า ในหลวงทรงเป็นต้นแบบของความพอเพียงและการออม จนวันหนึ่งผมมาที่นี่ และเข้าใจถ่องแท้ถึงความหมายของคำนั้น ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ธนาคารออมสิน
ช่วงอร่อยอร่อยอร่อยกับครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย
จิ้มไก่ตราแม่ประนอม หัวกะทิ 100% ตราอร่อยดี อร่อยอร่อยอร่อยวันนี้เมนูที่หรีดไปทานมาแล้วติดอกติดใจมาก เต้ยจ๋ารู้ไหมว่าแกงนี้อร่อยจริงๆ จานนี้ที่เรียกว่าแกงผักหวาน
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู
โอเค น้ำเดือดพล่านจ้ะ
ครับ
พริกแกงแดงแม่ประนอมก็ลงเลย
ครับ ชอบรสจัดมากก็ใช้ทั้งซองก็ได้นะครับผมหนึ่ง
โอเคงั้นเราใส่ทั้งซองเลยค่ะ
สูตรนี้ก็จะได้ประมาณสักสี่ห้าถ้วยสี่ห้าถ้วยอะนะครับ
ค่ะ จ้ะพอเดือดแล้วอะไรต่อจ๊ะ
พอเดือดไปสักพักนะครับปลาแห้งที่เราแกะเอาแต่เนื้อไว้นะครับก็จะทำให้น้ำแกงข้นขึ้นนะครับ
โอเคปลาแห้งลงเลย อ๋อแล้วมันก็จะมีความหอมของแบบความแห้งของปลา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผมกลิ่นเหมือนมันก็ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ตามด้วย
smoke นิดๆโอเค ตอนนี้แฟนๆรายการอาจจะเริ่มได้กลิ่นไปกับเราแล้วนะคะเพราะหอมมาก
<laughs> หอมมากครับผมแล้วก็
ทำไมต้องใส่มะเขือเทศอ่ะ
ให้มันมีรสส้ม
อ๋อ
รสส้มก็คือรสเปรี้ยวออกมานิดๆนะครับผม
อ๋อแทนที่จะเป็นน้ำมะขามเปียก
ใช่ใช่ครับแล้วก็จะได้สีสุที่สวยเพราะว่านะฮะ
อ๋อค่ะ
นะครับต้มไปสักแป๊บหนึ่งอะนะครับให้
ใช่ให้มะเขือเทศแตกๆบุบๆนิดนึงค่ะ
ให้มันยุ่ยๆนิดนึง
จ้ะ
สักแป๊บหนึ่งให้รสนั่นฮะแล้วก็
จ้ะ
เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยเราก็ใส่ตามชอบนะครับ
ตามด้วยวุ้นเส้น พอตรงนี้เดือดแล้วนะคะมะเขือเทศก็เริ่มบุบๆแล้วประโยชน์ของผักหวานมีทั้งโปรตีนก็ดีวิตามินซีและพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีไฟเบอร์ นะคะคือใยอาหารที่สูงมากก็จะทำให้การระบบการขับถ่ายดีขึ้น
หอมจังเลย
หอมมากหอมมากๆโอเค
นะฮะพอเดือดแล้วฮะเราก็ใส่ผักหวาน
ผักหวานตามลงไปเลย
ตามลงไปเลยนะครับไม่ต้องคนนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวเขาก็จะสลบลงไปเองนะครับ แล้วก็ตามด้วย ถ้าคนชอบมี
ปลาช่อนทอดโอ้โห
นะครับ
เมนูนี้
ครับผม
สุดยอดเต้ยจ๋าแล้วเราไม่ต้องปรุงพริกปรุงน้ำปลาน้ำเปลือเลยเหรอ
จะได้ อย่าใช้น้ำปลานะครับใช่ถ้าอยากให้เค็มขึ้นใส่เกลือ
เห็นไหมหนึ่งชามนี้ อาหารครบหมวดหมู่ทีเดียว
นาฬิกาหมุนมาถึง
สำหรับเมนูแกงผักหวานในวันนี้นะคะอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการเพียบเลยค่ะให้พลังงานทั้งหมด 360.75 กิโลแคลอรี่ และที่สำคัญที่สุดคือผักหวานนั้นจะให้กากใยอาหารและยังมีวิตามินซีอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมีนัดนะคะเรื่องของฝ้าค่ะเรื่องของการขจัดฝ้ากับแพทย์หญิงทิมาพรปัตยกรนะคะที่โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International ค่ะ ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ
สนับสนุนโดย
โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International
คุณหมอนะคะ
ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอแย่แล้วค่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณหมอมันเป็นดำๆขึ้นมาใช่ฝ้าหรือเปล่าอะคะ
ของคุณนี่ก็เป็นฝ้าประเภทที่เขาเรียกว่า malar type นะคะ คือเป็นตรงบริเวณโหนกแก้มนะคะ ปกติฝ้าเนี่ยก็จะมีที่พบบ่อยๆอยู่ 5 ตำแหน่งนะคะ ก็จะมีตรงคางนะคะ ตรงแถวเรียวหนวดนะคะ ตรงโหนกแก้มอย่างที่เป็นอันนี้นะคะ ตรงหน้าผากแล้วก็ตรงสันจมูกนะคะ
แล้วทำไมมันถึงเกิดสาเหตุนี้อะคะฝ้า
ฝ้านะคะ สาเหตุหลักๆก็คือเราเป็นผู้หญิงนะคะ ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยก็ทำให้เราเป็นฝ้าง่าย เมื่อเราไปโดนแดดนะคะ เซลล์ผิวเนี่ยมันก็เริ่มเสื่อม มันก็ทำให้การสร้างเม็ดสีเนี่ยผิดปกติ จะสร้างมากเกินไปนะคะ ทำให้เกิดเป็นฝ้า
แล้วเป็นอย่างนี้จะมีวิธีการรักษายังไงบ้างอะคะ
ง่ายๆนะคะ ตั้งแต่ทายานะคะ ทาร่วมกับทาครีมกันแดดนะคะ ทำทรีทเมนต์พวกลอกหน้าด้วยกรดผลไม้นะคะ หรือว่าทำการรักษาด้วยการฝังวิตามิน หรือยารักษาฝ้าเข้าไปในหน้านะคะ กินยารักษาฝ้านะคะ หรือว่าทำเลเซอร์ก็ได้ค่ะ
ส่วนใหญ่ฝ้านี่จะเกิดในอายุประมาณเท่าไหร่อะคะ
มักจะเริ่มเป็นช่วงประมาณอายุ 40 ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเราก็คือผ่านแสงแดดผ่านมลภาวะมาเยอะพอสมควรละที่มันจะสะสมทำให้เซลล์เนี่ยมันเริ่มเสื่อมนะคะ มันก็เป็นความเสื่อมของเซลล์สร้างเม็ดสี แต่ว่าถ้าในคนที่ทำงานกลางแดดหรือว่ามีกิจกรรมกลางแดดเยอะๆนะคะ อย่างเช่นพวกนักกีฬาหรือว่าพวกทำงานก่อสร้างทำอะไรที่เขาโดนแดดเยอะเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นเร็วกว่านั้น
เวลาเรานั่งทำงานในห้องเนี้ยค่ะแสงไฟที่อยู่ในห้องเนี่ยมันจะมีผลต่อการทำให้เราเป็นฝ้าได้หรือเปล่าคะ
แสงไฟนี่ไม่มีผลค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ UV นะคะ แสงไฟนี่มันเป็นแสงฟลูออเรสเซนต์ซึ่งไม่ใช่ช่วงความยาวคลื่นที่กระตุ้นให้เกิดฝ้าค่ะ
ถ้าเราทำการรักษาแล้วเนี่ยฝ้าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกไหมคะ จะหายขาดไหมคะ
ต้องเข้าใจก่อนว่าฝ้าเนี่ยนะคะเป็นโรคที่มักจะเป็นหายหายนะคะเพราะว่าเวลาเรารักษาฝ้าเนี่ยเรากำจัดแต่เม็ดสีที่มันผลิตเยอะเกินไปนะคะการรักษาฝ้าเนี่ยเราไม่ได้ทำลายเซลล์สร้างเม็ดสีเพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นด่างขาวนะคะดูเป็นขาวๆกว่าเนื้อจริงซึ่งก็ไม่สวยอยู่ดีนะคะเราก็แค่กำจัดเม็ดสีมันก็เหมือนกับว่าคุณเนี่ยมีโรงงานที่พร้อมจะผลิตทุกเมื่อถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณป้อนวัตถุดิบให้มันนะคะเช่นไปโดนแดดกินยากินฮอร์โมนอะไรพวกนี้ค่ะมันก็จะผลิตขึ้นมาใหม่อีกก็ต้องมารักษากันใหม่
อุ้ยแล้วประเทศไทยมันร้อนขนาดนี้ค่ะแล้วจะมีวิธีหลีกเลี่ยงยังไงอะคะ
ก็จะแนะนำว่าควรจะทาครีมกันแดดทุกวันนะคะตลอดทั้งปีเลยอาจจะใส่หมวกปีกกว้างนะคะ 3-4 นิ้วขึ้นไปนะคะแล้วก็ใส่แว่นกันแดดอันโตๆอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ค่ะกางร่มถ้าเกิดว่าต้องยืนกลางแดดจัด
แล้วถ้าบางคนนะคะเป็นมานานแล้วเป็นมาเยอะแล้วก็หนามากเลยค่ะจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังเราไหมคะ
ฝ้าเนี่ยมันก็คือกลไกป้องกันตัวเองของผิวหนังสร้างเม็ดสีขึ้นมาเพื่อป้องกันแสงแดดเหมือนกับว่าเป็นตัวบล็อกแสงแดดด้วยตัวมันเองสรุปว่าไม่ต้องกังวลมากนะคะถ้าเกิดว่าฝ้าที่เริ่มเป็นใหม่ๆเนี่ยก็จะรักษาง่ายกว่าฝ้าที่มันเป็นมานานแล้วลงลึกนะคะต่อไปนี้ก็คือแค่รักษาของเก่าแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเป็นเพิ่มนะคะด้วยการทาครีมกันแดดหลีกเลี่ยงแสงแดดการเลี่ยงแสงแดดเนี่ยมันจะมีประโยชน์ทำให้ฝ้าไม่เป็นเยอะแล้ว มันยังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยด้วยนะคะเพราะว่าแดดเนี่ยมันทำลาย พวกคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวมันเสื่อมทำให้เกิดริ้วรอยก็คือจะได้ประโยชน์ทั้งสองทางทั้งกันฝ้าด้วยทั้งกันริ้วรอยด้วยค่ะ
Happy Life กับคุณรี
หายไปไหนอ่ะ ไม่รู้
ถูกใจใครต่อใครเพราะเป็นพริกไทยแท้ๆ
เอ๊ะนั่นอาม่าบ้านตรงข้ามนี่
พริกไทยแท้ๆตรามือที่หนึ่งของเด็ดของจานอร่อย
โอ้ลูกค้าเยอะเนอะ
ก็ได้คำแนะนำดีๆจากพี่ปูนี่แหละค่ะ
เรื่องค้าขายนะคะคุณปูนี่แหละค่ะเป็นที่ปรึกษาเรื่องดวงให้ปู
แล้วดวงหนูล่ะคะเรื่องความรักค่ะ
โอ้ยความรักกำลังมาแรง
ให้ปูเป็นที่ปรึกษาให้คุณสิคะกดดอกจัน4988แล้วโทรออกค่ะ
ทำอาหารไทยต้องเลือกเครื่องปรุงดีๆยิ่งถ้ากะทิแล้วก็ต้องเลือกกะทิ
อร่อยไกลทั่วโลกอร่อยดี
กะทิอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
ย่างย่างทอดทอด
ทอดย่างย่าง
อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
อาหารไทยเลือกกะทิไม่ดีก็ตกม้าตายนะสิ ใช้กะทิอะไรคะเนี่ยอร่อยดีอร่อยดีสอนไม่จำ
น้ำตกม้าตาย
กะทิอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
แม่แม่บิทาเก้นไลท์ขวดเนี้ยมีน้ำตาลแค่ 2% เองนะใช่เลยมีส่วนช่วยในการขับถ่ายด้วย
แล้วอย่างเนี้ยใช่เลยหรือเปล่าล่ะ
ใช่เลย
บีทาเก้นไลท์ความอร่อยที่มาพร้อมกับสูตรน้ำตาลน้อยกว่าแค่ 2% อร่อยทุกวันมั่นใจบีทาเก้น
ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย
บีทาเก้นไลท์ ช่วง Happy Trip Happy Time คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะหลีอยากจะขอนะคะชวนแฟนๆรายการไปจับจ่ายซื้อของจัดลงตะกร้าเองนะคะเอาไป Mocca and Muffin ด้วยกัน และนี่ก็คือนะคะอีกหนึ่งบรรยากาศในการที่เราจะหาของขวัญว่าเราจะไปให้กับคนที่เรารักนะคะเราก็เลือกประเภทได้นะคะที่นี่มีทั้งแบบว่าจะสั่งเค้กโดยตรงหรือจะสั่งเบเกอรี่ตามที่คนที่ต้องการที่เราจะไปมอบให้นั้นชอบแบบไหน ของขวัญแต่ละชนิดนั้นมีความหมายนะคะอย่างเช่นเค้กขนมหวานก็คือตัวแทนของความสุขผู้ที่ชอบมอบเค้กหรือขนมหวานเป็นของขวัญมักเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆค่ะและของขวัญที่ยอดฮิตอีกอย่างหนึ่งก็คือตุ๊กตาถือว่าเป็นตัวแทนแห่งมิตรภาพและความสุขค่ะผู้ที่ชอบให้ตุ๊กตาเป็นของขวัญเป็นของฝากนั้นมักจะเป็นคนค่อนข้างมองโลกในแง่ดีๆค่ะส่วนการให้ปากกาเป็นของขวัญนั้น มีความหมายว่า ให้ผู้ได้รับนั้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากๆค่ะสำหรับผู้ที่อยากแสดงถึงความรักความปรารถนาดี หลีก็จะขอแนะนำให้มอบช็อกโกแลต ช่อดอกไม้และน้ำหอมนะคะเพราะถือว่าสิ่งเหล่านี้แหละค่ะเป็นตัวแทนของความรักที่สวยงามมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุรางค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่นะคะพี่สุรางก็เป็นผู้จัดการของ Mocha and Muffin ที่นี่
ค่ะ
อ่ะพี่ไหนมีแบบไหนมั่งพี่เล่าเลยสิ
ของเราก็จะเป็น
จ้ะ
ตะกร้าที่แบบว่ามี3แบบนะคะ
จ้ะโอ้ตะกร้าสวยด้วยโอ้โห
คือให้แขก อันนี้เป็นหนังนะคะทำเป็น
เป็น leather เลยนะคะเป็นหนังเลยสวยงามจ้ะ
ค่ะ แล้วตัวนี้คือเป็น handmade ทำแบบว่าดูสวยงามและบุข้างในนะคะ
อันนี้หนังไหม
อันนี้ไม่หนังค่ะเป็นแบบว่าเป็นหวายค่ะเป็นผักตบอะค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นหวายลักษณะหวาย เป็นหวายแต่ว่า ตรงสายหูเป็นหนังนะคะมีทุกราคาสนนราคาตั้งแต่
หูจะเป็นหนัง ค่ะ ตั้งแต่ถ้าเกิดว่าราคาต่ำสุดก็คือน่าจะเป็นสัก 3,000 3,000 4,000 5,000 หรือเราจัดได้ถึง10,000ค่ะ
3,000 ค่ะ ค่ะ รับประกันแต่รับประกันเลยว่าผู้ที่ได้รับไปนั้นมีความรู้สึกโอ้โหฉันเป็นบุคคลสำคัญนะคะจากคนที่ให้นั่นเองล่ะค่ะ
แล้วแต่ค่ะ คือไฮไลท์ของที่นี่ก็จะเป็น fruit cake นะคะ
ฟรุตเค้กแน่นอนเหมาะมากและเก็บไว้ได้นานซะด้วย
fruit cake ของเรานี่คื อเก็บไว้ได้นาน 2 เดือนค่ะ
และไม่หวานจนเกินไปโอเคค่ะฟรุตเค้กไปละหนึ่งละโอเค
นะคะ fruit cake นะคะ 2ก็จะเป็น homemade cookie นะคะ
homemade cookie จ้ะ
คุกกี้ค่ะ
สองละ
2นะคะ แล้วก็
จ้ะ
จะเป็น ช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลตเป็นรูปดาวค่ะโอเค
อันนี้เป็น star นิดนึงทำเพิ่มสีสันให้กับตะกร้าดูสวยงามก็คือว่าจะ
จ้ะ
match กับกล่องสีแดงนะคะ แล้วก็จะมี แจมนะคะ
แยมอันนี้ homemade ด้วยนะคะ
ค่ะ ด้วยค่ะ
เห็นไหมมีครบเลยอาหารเช้านะคะ
เสร็จแล้วแยม เราก็จะมีเป็น lemongrass tea นะคะ
lemongrass tea โอเค
คืออันนี้เพื่อสุขภาพนะคะก็คือจะไปกับ
ค่ะ เมื่อมีคุกกี้ก็ต้องมีชา
เสร็จแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งเป็น honey ค่ะ น้ำผึ้งนะคะ จะอยู่ด้านหน้าเนี่ยค่ะ
เห็นไหมเราเดินกันทั้งร้านเลยเนี่ย
ได้ค่ะ
เราสามารถเลือกช้อปปิ้งได้เลยตามสบาย
มีน้ำผึ้ง
โอเคเดี๋ยวพี่จะได้ไปจัดละ
ได้เดี๋ยวจัดให้นะคะ
เอาละเดี๋ยวพี่สุรางก็จะไปจัดให้เราละโอเคจ้ะ
เสร็จเรียบร้อย จะนำจัดให้ นี่นะคะคือตะกร้าที่คุณหลีดเลือกไว้ก็ได้จัดเสร็จถูกจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ก็คือ ค่ะ สมมุติว่าเราเลือกของแล้วนะคะเราเลือกของแบบ homemade อันนี้สำหรับ homemade นะคะแต่ถ้าจะเป็นของแบบ imported
เรา
นำเข้าทั้งหมดที่นี่ก็มีอะไรบ้าง
ก็มีค่ะ อย่างเช่นเป็น
นี่คือ
อันนี้เป็นคุกกี้นะคะนำเข้าจากอิตาลีนะคะ
จ้ะ
แล้วก็จะมีเป็นเพเนโทเน่เป็นเค้กค่ะ
แล้วก็เค้กนี่
ตัวนี้ค่ะ
อย่างนี้เลยนะคะไม่ต้องใส่ตะกร้าก็ได้
เพเนโทเน่ สวยเลยค่ะ
อันนี้แบบ purely ยกไปอย่างนี้เลยก็ได้นะคะอันนี้คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนำเข้ามาให้กับลูกค้านะคะที่คออาหารแล้วก็ไม่รู้ว่าฉันจะให้อะไรดีนะมาที่นี่เลยค่ะ
ได้ค่ะ
Mocha and Muffin
ได้ค่ะ
โรงแรม Four Seasons กรุงเทพสำหรับเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่
ได้ค่ะ แต่ขอย้ำนิดนึงนะคะ ต้องรีบสั่งเพราะว่าของของเราเนี่ยเกินกลางเดือนจะหมดเร็วมากเพราะว่า
หมดเร็ว หมดเร็วมาก
แขกส่วนมากจะมาพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะคะถ้ายังไงคือแนะนำให้มาก่อนแล้วก็จองไว้ค่ะ
ใช่
ช่วงเกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ภัยในวันนี้ปภ.เป็นห่วงมากๆเนื่องจากว่า เสาร์หน้าเนี่ยนะคะก็จะถึงวันเด็กแล้วดังนั้นทางปภ.เป็นห่วงไม่อยากให้เกิดอุบัติภัย กับเด็กนะคะแล้วก็จะเป็นทุกข์ทั้งเด็กและทั้งผู้ปกครองด้วยดังนั้นข้อแรกเลยค่ะทางปภ.ก็ขอให้นะคะทางผู้ปกครองเองนั้นต้องปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะคะ สวมหมวกกันน็อก เข็มขัดนิรภัยต้องปฏิบัติตามไฟเขียวไฟแดงอย่าแซงนะเราจะแซงอะไรก็ต้องแซงขวาไม่ต้องแซงซ้ายนะคะประตูล็อกให้แม่นนะคะและเวลาผ่านทางม้าลาย กรุณาชะลอรถข้อที่2ค่ะอุบัติภัยที่อาจจะเกิดได้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ปกครองจะพาเด็กไปไหนคะเที่ยวงานวันเด็กก็มีสวนสนุกสวนสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็อยากจะขอให้เลือกพื้นที่ให้เหมาะกับอายุของเด็ก ข้อที่3อยากจะบอกอีกว่าสำหรับถ้าไป พาเด็กๆไปที่สวนสัตว์ กรุณาอย่าให้เด็กๆนั้นไปใกล้กับกรงสัตว์โอกาสพลาดที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้นมี และข้อสุดท้ายค่ะที่ทางปภ.เป็นห่วงมากๆอยากจะขอฝากให้กับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนก็ตามที่จัดงาน ที่สำหรับต้อนรับวันเด็กนั้นควรจะจัดเจ้าหน้าที่ให้เพียงพอ กับเด็กที่มาเที่ยวในงานวันเด็กนะ วันนี้เวลาของหลีดหมด ชมคะก็อยากจะขอฝากไว้ว่าวันเด็กก็ใกล้เข้าจะมาถึงก็เตรียมตัวที่จะพาเด็กๆให้ไปสนุกสนานแต่สนุกสนานอย่างมีความสุขและปลอดภัย อันที่สองก็คือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่ นะคะอะไรก็ตามที่เรายังรู้สึกว่าฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับปีนี้ไปทำค่ะอย่างน้อยความสบายใจก็จะได้เกิดขึ้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่ะวันเสาร์เรามีนัดกันนะคะสวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี